ว่าตามที่ท่านต้องการ ประเทศในพื้นที่ท่านต้องการ ท่านยึดประเทศไทยได้ โดยสภาองค์กรชุมชน ซึ่งเป็นกฎหมายแรกสุดที่ประชาชนเรียกร้อง แล้วมันขับเคลื่อนขึ้นมาได้ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามั่นใจ คุยกันจนตกผลึกได้ จนทำมาค้าขายคือทำวิสาหกิจชุมชนได้ อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาล ทุกสมัยนะฮะต้องการแต่ทำไม่ได้ รัฐบาลพยายามหนุนก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าเราทำร่วมกันตรงนี้ได้ ไม่ว่าเช่นสภาทุ่งขนานเนี่ยจนถึงสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเอาวุฒิอาสาไปดู ผมไปในนามวุฒิอาสาครั้งนั้น ประธานทุ่งขนานนึกว่าผมไปในนามสภาท่าช้างหรือสภาองค์กรชุมชนไม่ใช่ วุฒิอาสาธนาคารสมอง ของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เขาไปดูเพื่อจะไปเสริมหนุนให้ข้อคิด ว่าท่านทำน้ำส้มควันไม้ได้ แต่ป่าท่านหายท่านต้องเอาปตทมาปลูกเนี่ยท่านตั้งธนาคารต้นไม้ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ นี่คือตำบลพื้นที่เขาแก้ปัญหาของเขาโดยองค์กรภายนอกมาเสริมหนุน มาช่วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อข้อท้าทายของพวกเราขณะนี้คือการที่จะทำมาค้าขายให้เงินมันหมุนมันมันมีค่ามูลค่าเพิ่ม จะทำกันอย่างไร ชาใบพลูเคยได้ยินที่ตำบลบ่อเขาทำอยู่เดิมเขาเอาทรัพยากรที่มีอยู่มาเพิ่มมูลค่าได้ หรือว่าพลิ้ว ทำท่องเที่ยว อะไร ผลไม้ในบางฤดูเท่านั้น มันก็มีมูลค่าเพิ่มได้ สองพี่น้องทำข้าวอินทรีย์ชัดเจน ชัดเจนมากๆก่อนมีสภาด้วยแต่พอรวมสภาได้พลังยิ่งยิ่งยิ่งดีขึ้น เพราะฉะนั้น การใช้สภาเนี่ยเป็นการเมืองภาคประชาชนพลเมือง ซึ่ง ซึ่งรัฐธรรมนูญ สี่พันห้าสิบ เปิดทางแล้วก่อนหน้านั้นมันไม่เปิดนะครับรัฐธรรมนูญกดพวกเราไว้ให้การเมืองเป็นของนักการเมืองบัดนี้การเมืองเป็นของประชาชนพลเมืองโดยกฎหมายเลย ปัญหาเราตื่นหรือยังถ้าเราตื่นเราจะใช้พลังของเราเนี่ยยึดประเทศไทยได้ เปลี่ยนประเทศไทยได้ ผมคิดอย่างนั้นผมจึง ค่อนข้างจะมองวิสาหกิจชุมชนว่ามันท้าทายสตจนี่อบรมต้นกล้าอาชีพเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพไม่ตกงานไม่ใช่ตามกระแสโลกไปตั้งโรงเรียนเพื่อไปทำงานจบปริญญาตรียังไม่มีงานทำเลย แต่ชาวบ้านเราป สี่เนี่ยเราจะสร้างงานอย่างไร พัฒนางานอย่างไรพัฒนาคนอย่างไรเป็นเรื่องท้าทายก็ก็อยากจะแลกเปลี่ยนว่าถ้าเราทำเรื่องอาชีพได้เราเอาการศึกษามากินได้ครับเอาประชาธิปไตยมากินได้เป็นเรื่องของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับ
ครับ
ขอเสนอแค่นี้
ผมมองดูว่าสภาแต่ละสภาเนี่ยจะไปได้หรือไม่ส่วนหนึ่งเรื่องของตัวเลขานะ เลขาคือกองเลขาของสภาเอง แต่ละสภามีหรือยังผมว่าน่าจะตั้งในเรื่องของการจัดทำข้อมูลหรือเจ้าเจ้าที่บันทึกข้อมูลด้วย จะได้จ้างคน จริงๆแล้วจังหวัดก็อยากจะจ้าง เพราะมันมีสภาเพิ่มขึ้นอีกตั้งห้าสิบสามสภานะในปีนี้ในการที่จะเก็บเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมโหฬารมากเลยจะเก็บได้เยอะแยะเพราะนั้น ก็ผมว่าประธาน ลองใช้วิธีการบริหารจัดการที่ให้คนอื่นได้ทำได้อย่างทั่วถึงคือให้เด็กผมผมมองอย่างนี้นะถ้ามีเยาวชนหรือเด็กอะไรที่เราจ้างงานผมว่าจ้างไปเลย แต่ถ้า คิดว่าไม่ไหว จังหวัดจ้างจังหวัดมาอีกคนนึง ช่วยประสานให้เราทั้งหมดเรื่องของสภาของพชเขาก็ทำเรื่องของของตัวสภาอนุสภาเขาก็จ้างเจ้าหน้าที่คนหมื่นเจ็ด ดูแลเรื่องเอกสารการประสานอะไรต่างๆแต่ นั่นมันมันอาจจะไกลไป จะพัฒนาให้ดีจริงๆเนี่ยพื้นที่สภาเนี่ย เหมือนกับสร้างคนด้วย จ้างงานด้วย ในตำบลของเรา นั้นถ้าจะจ้างเจ้าหน้าที่ในตำบลของตัวเองคือสรุปงานทุกทุกครั้งแล้วก็ส่งเมลมาให้จังหวัดจังหวัดจะง่ายขึ้นในการรวบรวม หรือไม่งั้นก็ต้องรวบรวมเงินมาจ้างเจ้าหน้าที่ไว้ที่จังหวัดเนาะทำเฉพาะเรื่องสภาองค์กรชุมชนอย่างเดียวทั้งห้าสิบ ห้าสิบสามสภาเนี่ย ทำอย่างเงี้ยนะจะเงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนหมื่นก็ได้เอาจ้างหมื่น ก็แสนกว่าบาทก็ลองเก็บก็คนละพันก็ สภาละพันก็จ้างได้ แต่ผม ผมมองอย่างอย่างอย่างที่แล้วนะ จังหวัดมันจะสับสนจะงานมากยังไงก็จังหวัดก็ทำได้ ในท่ามกลางความสับสนโอลหม่านอะไรต่างๆผมว่าเป็นการเรียนรู้ตอนนี้ตำบล สภาเนี่ยจะไปตั้งเอาคนที่เป็นผู้รู้ที่สามารถที่สรุปเอกสารได้ทำเอกสารอะไรได้ จ้างสักหนึ่งคน จ้างคนในในตำบลของตัวเองเนี่ย สรุปงานให้มันเป็นปัจจุบันตลอดทั้งทำเรื่องการเงินทั้งเรื่องเอกสารอะไรต่างๆพอถึงเดือนถึงเดือนเอามีการประชุมก็ส่งรายงานการประชุมมาที่ส่งทางเมลเราเดี๋ยวนี้เราจะไฮเทค เราจะใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ฉะนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นในตำบลของท่านเองเนี่ยมีตัวแทนมีคนที่สรุปงานให้ท่านผมว่าสภาไปได้ดี เหมือนกันอย่างที่อาจารย์ธรรมศักดิ์บอกว่าไม่มีสำนักงานไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีคนประสานงานเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อหรือทำอะไรได้ มันก็ติดอยู่กับประธานทำเอง บางทีประธานทำแล้วก็ไม่รู้อะไรก็บอกว่าประธานเอาตังค์ไปทำอะไรเปล่า ใช่ป่ะ แต่ถ้าบอกว่าเลขาก็ทำอ่ะ เลขาเจ้าที่ทำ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 ประธานรับรู้ คนอนุมัติไปทำกิจกรรมอะไรก็ทำร่วมกันอย่างเงี้ยนะมันก็จะ ความโปร่งใสก็มากขึ้น งานก็ทันด้วยประธานก็ไม่หัวหัวฟูแบบ เจ้าหน้าที่การเงินของสตจ คนไปไหน โผล่หน้า ครับ